รักอย่านิ่งนอนใจโปรดจงรีบคิดสัก แล้วจะได้ดังใจหากเธอรีบคิดสัก
วันนี้ฝนตกเย็นสบายแดนเจอร์ขอนอนก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคน
ตั้งใจจริงจังก็ต้องรีบคิดสัก รีบคิดสัก แล้วจะได้ดังใจหากเธอรีบคิดสัก ช้าจะรอไม่ไหวนะคนดี ขอทุกนาทีที่เฝ้ารอรักฉันตั้งใจจริงจังก็ต้องรีบคิดสัก รีบคิดสัก รอแย่
Look at me. Why you look? What you looking? I look Bobby. Bobby.
อืมไม่ให้เรียก
Bobby.
ไม่ลุก
Bobby. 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 Oh, Bobby.
มันอิจฉา
Oh,
อิจฉาแม้กระทั่งกระรอก
Look, Bobby. Oh, look, Bobby.
อย่ารับปาก
Bobby. You look, Bobby. Oh, you bye, Papa.
มันไม่สน
Oh, bye, Papa.
มันไม่เรียก
You go away. Call her. Call your daughter off guard. Call her.
ช่วยเล็ด
Uh, you love Papa?
อิจฉา
You love Bobby? You love Bobby?
อิจฉาบ๊อบบี้อิจฉากระรอกเล็ก
Bobby. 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 You work more. Why you do that? Oh, you work more. <laughs> Why you do that? Ah, stop that. Stop that. Oh, you do that. Ah, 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 ah. Ah, boxing. Ah,
เลีย ใหญ่เลย
do that. Ah, ah. Don't do that. Ah. Ah, ah. Ah, do that. Oh.
ไม่เอาไอ้บ๊อบบี้เลย บ๊อบบี้
All right, one, what, Papa, scratching. You want scratching? Oh, you want scratch. Good girl. And then, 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 go bargo.
ไม่เอา ครับ
You bargo. Bargo. Huh? Have that. You love that. Ah, you love that.
มันไม่ให้เอาไอ้บ๊อบบี้กลัวจะรักไอ้บ๊อบบี้มาก
Okay. Come on. Push. Come on. Right there. Damn, damn, da, damn, damn.
Careful.
Ah. Lay down. Damn, damn. Lay down. Lay down. Bargo. Bargo. Come on. Bargo. You bargo. Ah, <laughs> you
เอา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 
She want to play.
อืม
I don't know. No trust.
อืม
No trust her. You don't know she can bite.
อะไร นี่ปากไว้ไหมมาเรียกไอ้บ๊อบบี้
What do you do, Papa? Huh? What do you do, Papa? You lick anything. Lick anything, you. Hmm? Lick anything. Anything, you. Huh? <laughs> Anything you do that.
ดูเรนเจอร์
Show Papa that, huh? Show Papa. Ah, come on, what's that? Give Papa. Look. Oh, have that. Have that. Have the sun.
Sit down, sit down, please. Thank you, thank you. Have. อืม What you have? โอ้อืม Have the bone. อ่า Give mama, give mama eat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 , give mama. อืม Give mama. อืมนั่นได้อืมพี่มะปางซื้อขนมมาฝาก พี่มะปางซื้อขนมมาฝากล่ะอากินมาม่า eat สิกินมาม่า eat สิกินมาม่าได้ไหมขอมาม่ากินได้ไหมฮะขอมาม่านิดหน่อย ขอมาม่านิดหน่อยโอ้ไม่ให้ไม่ให้โอ้ไม่ให้เลย ไม่ให้มาม่าเลยล่ะอืม Give mama eat. โอ้อร่อยไหมคะ Give mama eat หน่อย Give mama นิดหน่อยโอ้ย Give mama หน่อยดิโอ้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เรนเจอร์หวงอาหารหวงหวงไก่ไม่มีใใครกินหรอกเรนเจอร์ไก่อะ เรนเจอร์มันหวง หวงไก่ ป้าป้านั่นน่ะแดนเจอร์ โอ้โหเขาไม่เอาหรอกคอไก่ แล้วเนี่ยเขาอยู่ข้างในนนใครจะไปเอาได้แดนเจอร์นี่หวงเกินไปละ หวงเกินไปแล้วหวงป้าป้าเกินไปละแดนเจอร์ นั่นป้าป้ามาแล้ว โอ้ นั่น กัดจริงนะน่ะ เรนเจอร์ ป้าป้านั่นน่ะ เรนเจอร์นี่ดุไม่เข้าเรื่อง อ่ะ นั่นป้าป้า tell you go the car แต่ชวนเที่ยวนี่อีก อีกอย่างหนึ่งนะไหนดูดิชวนเที่ยว นั่น อืม ถ้ามีสองตัวนี้ไม่กัดเขาตายเหรอเนี่ย ฮะ ดีว่ามีตัวเดียวเนี่ย ผมไม่กินกันหรอก หวงไม่เข้าเรื่องเรนเจอร์ เลี้ยงมาตั้งแต่แดงๆ จะเอาอาหารเข้าบ้านเนี่ยเขาไม่ให้เอาเข้า โกรธ
Hey, what you doing?